หยุดเผา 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 เฮ้
วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กิจกรรมส่งเสริมการหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตร ณ ศาลาประชาคมบ้านนาหว้า หมู่ที่ 4 ตำบลนาสะเม็ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร กิจกรรมถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร ความรู้พื้นฐานด้านการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร และผลกระทบที่เกิดจากการเผาในพื้นที่การเกษตร ทางเลือกในการใช้ประโยชน์จากวัสดุทางการเกษตร เทคโนโลยีทางการเกษตรทดแทนการเผา การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า วิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล การจัดการเศษวัสดุการเกษตรทดแทนการเผาทำลาย และการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทางการเกษตร วิทยากรโดย นางประพันธ์ศรีณรงค์ศักดิ์ ตำแหน่งประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลนาสะเม็ง และหมอดินอาสา
เอาวิดีโอเริ่มยัง
หยุดเผา
หยุดเผา หยุดเผา หยุดเผา เฮ้ เอาอีกครั้งหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ้าว
เอาแบบแข็งๆ หนึ่ง สอง สาม
หยุดเผา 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 เฮ้